มาดูเจ้าคุณปู่กินดินแข็งครับวันนี้ อึดครับอึด พี สี่ร้อยรุ่นสอง เก่านอก อัดกล่องเลยครับอัดกล่องเลย คุณปู่เจาะหินทรายครับคุณปู่นี่ เอาตะเน่าเออตะเน่า ใส่อัดกล่องเลยครับเสียก๊อฟ โชเฟอร์ยิ้มครับโชเฟอร์ยิ้ม พอแล้วโอ้ ทางดีครับ วันนี้ตักคันเดียวครับ bye bye จะมีสองคันครับ bye bye แบคโคสองตัวครับ bye bye
ช่องไหนนี่
ช่องไหน
ช่องเดิมนี่
ช่องเดิมครับ
ช่องเดิมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปกดไลค์
นี่ครับที่กลับรถ ชั้นบนจะแข็งครับชั้นบนประมาณหนึ่งเมตรครับแข็ง หินทรายแข็ง ไม้ดำซิ่ง โอ้ เอ็มร้อยเอ็มร้อย อ่ะมาดูเก่าๆขึ้นบอครับ สบายสบาย เค เอส กันนี้มาตรฐานครับ เค เอส กัน มาตรฐานมโมโอโมโกเลยครับคันนี้ สีก็หลอกไม่ได้ครับแต้มอย่างเดียว โอ้แข็งครับแข็ง มาได้กี่เที่ยวแล้ว นะ ได้กี่เที่ยวมาที นะ เค เอส ขึ้นบอครับ อ้าวลำยองดำซิ่งครับคันนี้ อ่ะมาดูลำยองครับจะไหวไหม ลำยองจริงๆครับคันนี้ มาดูใส่กีตาร์ครับคันนี้ โชเฟอร์แบคโคก็สายเขียวครับ ไปบินเดี่ยวอยู่ภาคหนึ่งครับโชเฟอร์แบคโค ล่องใต้ครับชุมพร อาจารย์บอม กลับจากชุมพรก็ไปอยู่ชัยภูมิครับ สายเร่เหมือนกันครับโชเฟอร์ คันนี้ก็แอร์กีครับ กระทะล้อก็ยืมเข้ามาครับกระทะล้อ สีฟ้าๆครับยืมเข้ามายืมบักต่อซูโม่มาครับ ขอไม่ได้ยืมครับยืม ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับสวยๆอยู่ครับ นะมาดู คันนี้คลานขึ้นเลยครับ เต่าขึ้นครับ โอ้ ท่อหายใจก็ออกเยอะครับลำยอง ครับฝากกดติดตามลำยองน้ำซิ่งด้วยครับสวัสดีครับ